สวัสดีค่ะ มาดามเมืองโพธิ์เด้อค่ะ อ่ามื้อนี้มาดามเมืองโพธิ์กลับมาเฮ็ดบุญอยู่ที่วัดกลางนะคะตำบลพุทธิพิสารอำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนคร เฮ็ดบุญเรียบร้อยแล้ว มาดามกะขอตัวเมื่อเนาะค่ะแต่การที่เมื่อเนี่ยขอเลาะเบิ่งหมู่บ้านก่อนนะคะว่าตอนนี้เป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ แถวนี้ยังบ่เคยไปบางหม่องกันเลยนะคะ อยากจะให้เบิ่งว่า ตำบลโพธิไพศาลของมาดามเมืองโพธิ์เป็นจั่งใดเนาะค่ะ แต่ไม่ผิดหวังค่ะอยู่ที่นี่นะคะ คือบ้านโบราณเยอะค่ะ อยู่เป็นจุดเป็นจุดเลยนะคะทุกคน อันนั้นก็จะเป็นร้านค้านะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางไปเรื่อยๆนะคะ บ้านผู้นั่นบ้านผู้นี่เนาะ มาดามก็ฮู้จักอยู่ค่ะ อันนี้เพิ่นคงจะไปไฮ่ไปนาเนาะ เอิ้นก็บ่ยินเนาะค่ะเนาะ บ้านตรงนี้สวยมากเด้อค่ะพี่น้อง หลังนี้นะคะสวยมากนะคะ ยิ่งดูข้างๆนี้แล้ว โอ้เป็นบ้านหลังใหญ่ขนาดเลยนะคะ สุดยอดอลังการเลยค่ะ อืมเบิ่งค่ะ ภายในข้างในน่ะสุดยอดเลยค่ะ ก็ เพิ่นบ่ได้อยู่นานเนาะค่ะเนาะ แต่บ้านสวยมากนะคะ หลังจากสำรวจเบิ่งแล้ว ซูมเบิ่งบ้านเขาเนาะค่ะ ไปต่อค่ะ อันนี้ก็เป็นทางกลับบ้านแต่ว่าอีก อ่าอาจจะช้านิดนึงค่ะ เพราะว่าอยากเบิ่งนะคะ อยากถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งว่า หมู่บ้านของมาดามเมืองโพธิ์เป็นจั่งใดเนาะค่ะ อันนี้ปัจจุบันเลยนะคะนี่ฤดูฝนเข้ามาเอ่อก็มานะคะ เลาะไปในถนนหนทางเนาะค่ะเนาะ อ่าบ้านหลังนี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บ่ได้อยู่มาแสนนานแล้วค่ะ ก็นานโคอยู่นะคะ และก็รื้อเป็นบางส่วนเนาะค่ะเนาะ ไปซอยนี้ก่อนค่ะ คือ ส่วนตรงนี้เพิ่นก็ยังเอาไม้ไผ่มาเสียบเสียบเฮ็ดรั้วนะคะ ขับไปต่อเลยนะคะนี่ บ้านตรงนี้เพิ่นก็รื้อไปแล้วนะคะ มาอ่า ครั้งก่อนยังเห็นบ้านตั้งอยู่นะคะ อ่าเพิ่นรื้อไปเนาะค่ะเนาะ โอ้บ้านหลังนี้ก็งามนะคะเป็นทรงโบราณงามมากเลยค่ะ สวยงามค่ะแบบฉบับดั้งเดิมเลยค่ะนี่ อาดเนาะค่ะพี่น้อง สวยมากนะคะ โอ้ส่วนบ้านหลังนี้นะคะ ก็ผุพังไปเนาะค่ะ ก็บ่มีคนอยู่แล้วก็อยู่ใต้ต้นมะขามพร้อมนะคะ ใบมะขามมันก็หล่นนะคะกิ่งไม้มันก็หล่นทับไปเรื่อยๆก็เฮ็ดให้หลังคาน่ะผุพังค่ะไวนะคะเนาะ ก็ น่าเสียดายจักหน่อยอยู่ค่ะแต่ส่วนที่ไม่โดนต้นมะขามนี่ ยังดูดีอยู่เลยนะคะยังสวยงามมากเลยเด้อค่ะ ฝั่งนี้มาดามยังไม่เคยไปนำเสนอเลยนะคะยังไม่เคยถ่ายมาให้ดูเลยนะคะเนี่ย อันนี้ตั้งแต่มาดามเมืองโพเกิดมาก็เห็นแล้วค่ะ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะนี่ บ้านทรงงามขนาดเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งเนาะค่ะ ที่เพิ่นก็ คงไม่ได้อยู่แล้วนะคะแต่ว่า ดูตามลักษณะแล้วนะคะ บ่มีอัน ร่องรอยการว่ากินของปลวกนะคะดูตามลักษณะ ประตูหน้าต่างก็คือเป็นแบบฉบับดั้งเดิมแล้วก็ประตูอ่ายังเป็นแผ่นไม้สมัยก่อนอยู่เลยนะคะนะ อ่ากล้องอาจจะบ่เห็นนะคะแต่มาดาม เมืองโพนะเห็นค่ะ เล่าเพิ่นตรงนี้ก็คือว่ายังเป็นสมัยเก่า คืออ่าเอาขี้ควายนะคะมาทามาทานะคะ อ่า เพื่อไม่ให้ เพื่อไม่ให้น้ำซึมเข้าไปเนาะค่ะเนาะ เดินทางไปต่อนะคะ บ้านหลังนี้ก็ตั้งตระหง่านสูงนะคะนี่ งามพิลึกค่ะ ตรงข้างในก็เป็นบ้านหมู่บ้านพวกมาดามแต่ก่อนเนาะค่ะ ทรงงามละค่ะ จะพาไปเลาะเพราะว่านานแล้วที่บ่ได้มาค่ะ ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วเนาะค่ะ ข้างในพุ่นน่ะจะเป็นทรงโบราณหมดเลยนะคะ แต่มาดามพงโพอ่าบ่ได้เข้าไปเนาะค่ะ จะเป็นทรงโบราณหมดเลยทั้งหมดนะคะ ทรงสวยงามตามแบบฉบับโบราณของอ่าไทยบ้านอ่าไทโซ่ของบ้านเมืองเฮาเนาะค่ะเนาะโอเคลักษณะโอ้ยสวยงามนะคะเบิ่งค่ะเบิ่งจุดนี้ก็คือว่า ตรงนี้จะเป็นน้ำขังนะคะถ้ายามฝนตกเพราะว่าเขาไม่ได้ถมที่เนาะค่ะบ้านบ่ค่อยมีคนอยู่หลายค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ทรงงามมากเลยเด้อค่ะเด้อเบิ่งค่ะ แบบฉบับดั้งเดิมนะคะทุกคนหวังตรงนี้ก็คือเพิ่นก็ย้ายไปอยู่โคกเนาะค่ะเนาะงามค่ะ สวยงามมากค่ะถึงเวลาต้องเดินทางกลับบ้านแล้วเด้อพี่น้องมาดามพงโพก็ได้ ก็อยากให้เห็นว่าบ้านเมืองของอ่าไทโซ่ของเฮาเป็นแนวนี้เนาะค่ะเนาะความเป็นเอกลักษณ์ของไทโซ่นะคะ ทักทายเขาก่อนค่ะแวะคุยทักทายเนาะค่ะสองฝั่งนี้ก็ เขาไปเฮ็ดงานเฮ็ดการแล้วก็เพิ่นอ่ะเจ้าของบ้านก็ลาลับไปนะคะ ศาลาตรงนี้นะคะ แต่สมัยก่อนเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านซ่อมรถขายของทั่วไปตอนสมัยนั้นนะคะ ตรงนี้น้ำเจิงนองเลยค่ะ อันนี้ยังพอประมาณนะคะ ยามฝนตกหลายๆคือท่วมหมดเลยนะคะ ฝั่งนี้เนาะค่ะ ขับรถก็ต้องระมัดระวังเนาะค่ะ อุ้ยเจ้าที่หลายขนาดค่ะพี่น้องเบิ่งติล่ะ พวน คลิปนี้มาดามเมืองโพธิ์ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์ได้ทำคลิปต่อๆไปในเด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ